ห้าสิบใบเทาครับเก็บไปเลี้ยงได้เลยโอ้ยเลี้ยงได้ครับเนี่ยเบิ่งจากการจูงได้ที่จูงในเบิ่ง โอ้เอาขึ้นรถได้เลยดินี่ ดูลักษณะของควายแล้วเนี่ย
ใส่ก็ขึ้นได้ ว่าแต่เขาทามันโดดขึ้นเลย
เนี่ยครับควายเลี้ยงครับทุกคนครับราคาอยู่ที่ ห้าสิบใบเทาพอมาตรใสครับ พอมาตรใส
มันแต่น้องบัวลำพู
น้องบัวลำพูควายพ่อเตะ
แม่น
เออพ่อให้เบอร์โทรไว้เนี่ย
ครับ ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสี่สี่สาม
ห้าสี่สี่สาม โอ้สวยสวยตัวนี้สวยครับพ่อมาจากโตนั่นเนี่ยนุ่มนั่นเนี่ยครับ
ของของให้อัน
อ๋อไออัน เท่าไหร่ครับนี่จักใบเท่า
นี่ห้องไว้เจ็ด
เจ็ดสิบห้าใบเทา อู้ อายุกับประมาณสองปี หน่อยๆเนาะ สองปีหน่อยๆเป็นลูกผู้ใดล่ะครับนี่ ลูกช้างอุดรอันนี้เป็นลูกไผ่ก็พ่อ
ลูกเบิ่ม
ลูกเบิ่ม
ลูกเบิ่มพันล้าน
เบิ่มกับช้างโอ้นี่คุมฝูงได้เลยเอาไปสองตัวนี่เอาไปคู <laughs> เออลูกช้างอุดรก็ดีครับใหญ่งามสูง เจ็ดสิบห้าครับเจ็ดสิบห้า อืม นี่แหละครับ พี่อ่านเดี๋ยวขอเบอร์โทรให้เนี่ย ศูนย์เก้าสอง เก้าหนึ่งแปด แปดสามสามห้าครับนี่ครับ วันนี้ก็ค่าตัวอยู่ที่สี่สิบห้าใบเทาเนาะ สี่สิบห้าใบเทาติดต่อได้ครับตาเสมียนเนาะ จะเป็นแม่นางกับตัวผู้ ครับตัวนั้นก็สี่สิบห้าตัวเมียครับอันนี้จะเป็นตัวผู้ ครับ ก็ราคาสนามก็จะอยู่ประมาณนี้ครับความสวยงามส่งต่อให้กับ พี่น้องที่อยากจะมาครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดเลยฝากให้กับ เกษตรกรที่อยากจะมามันจะมีการคัด ได้อยู่เนาะมันไม่ใช่แบบว่าเราจะได้ราคาเนื้อได้อย่างเดียว เดี๋ยวเราจะถามราคาเนื้อว่าที่ได้ไปเนี่ยมันจะประมาณเลี้ยงค่าตัวเท่าไหร่ เพราะเราจะเปรียบเปรียบถึงในเรื่องของอนาคตอยากจะเอาควายมาสนามเพื่อจะ ได้มีส่วนต่างนะในเรื่องของ เรทค่าตัวเนาะ ไปไปเบิ่งน้ำกันครับ อันนี้ลูกตัวผู้
ครับลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้ อันนี้ค่าตัวเท่าไหร่พ่อ หกสิบห้าใบเทาเป็นลูกของใครเอ่ย
เป็นลูกของบิ๊กบุรีรัมย์แม่ท้องก้องสยามเจ็ดเดือน
ก้องสยามเจ็ดเดือนอ่ะสายพัฒนาพี่น้องครับทอมทอมได้นะครับส่วนแม่ก็อยู่ประมาณเล้งความสูง
ร้อยสี่สิบกว่าครับ
ร้อยประมาณนี้ครับร้อยสามสิบปลายปลายร้อยสี่สิบหน่อยๆ อ่าอยู่ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้สี่สิบสองใบเทาตัวนี้สามสิบเจ็ดใบเทาครับ สามสิบเจ็ดใบเทา เบอร์โทรพ่อดิ
อันนี้บ่มีครับ
อันนี้บ่มีแต่ว่าสนามสีถาดทุกคนครับก็จะอยู่ประมาณนี้นะพ่อเนาะราคาค่อยเลี้ยงเนาะ
แม่น
ครับแต่ว่าในเรื่องของเกรด
แสนที่เขาห้องแสนกว่าพุ่นนี่
โอ้นี่นี่ แล้วก็ตัวนั่นครับพ่อ
ตรงนั้นก็
สี่สิบห้าใบเทาเนาะพ่อมาตลอดทุกนัดป่ะพ่อ
มาตลอด
มาทุกนัดครับเอาพ่อจะอยู่ตรงกลางระวางนี่นะครับ
แม่นแม่นอยู่แถวนี้
ตรงกลางนี่เลยครับพ่อจะนั่งอยู่นี่ รอทุกคนมาหานะ นี่ครับสนใจอยากได้สีเหลาสีดอกเหลาออกสีเหลืองงามเลย
อันนี้พร้อมทับครับพร้อมทับ
นี่มีเบอร์โทรป่ะครับนะครับ
โทรศัพท์พังครับ <laughs> บอกว่า
ให้ทุกคนมาหาเบิงยูฟาร์มเด้อครับให้มาหาเบิงยูสนามนี่แหละอยู่สนามสามสิบเจ็ดใบเทา
ครับผม
เออเป็นราคาที่เอาไปเลี้ยงโอเคเลยนะ
ครับแม่นครับ
โอเคเลยนะครับจริงๆความสูงอยู่ประมาณน่าจะร้อย
แม่นครับ ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบเออ
แต่ว่าเขาวัดร้อยสี่สองครับ
แต่ควายก็ยังตัวได้อีกดิ
แต่ว่าผมก็บอกแค่ว่าร้อยสี่บวกแต่ว่าเขาวัดได้ร้อยสี่สอง
อืม
ผมก็เลยย่างแบบต่ำๆไปก่อน
ขัดควายเขาเลี้ยงได้เลยนะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
นี่นี่นี่
พร้อมทับเลยครับ